TOYOTA ALPHARD VELFIRE ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 ถึง 2019 นะครับอันนี้รถลูกค้า standard เดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับวิทยุมีอาการนะครับ touch screen ไม่ได้นะครับผม ครับผมก็อันนี้เดี๋ยวลูกค้า เลือกที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นเลยนะครับ ครับผม รถยังใหม่ๆอยู่ touch screen ไม่ได้แล้วนะครับ จอครับ อันนี้เป็นจอเดิมติดรถนะครับผม เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาชมกันอีกทีครับผม ก็อันนี้นะครับอาการเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะรื้อนะครับ ก็รถมีกล้องถอยหลังเดิมนะครับ สับเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับ เข้าตัว R แล้วนะครับ เข้าตัว R แล้ว ครับแต่ภาพไม่ตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการนะครับ ก่อนรื้อนะครับพอดีเมื่อกี้เพิ่งจะเข้าเกียร์ถอยเช็คดูนะครับ ก็อัปเดตให้ดูก่อน เดี๋ยวติดตั้งจอ Android แล้วถ้าตัวกล้องไม่เสียหายก็กล้องถอยหลังเดิมก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาชมกันอีกทีครับผม อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยครับกับจอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นนะครับสำหรับ TOYOTA ALPHARD VELFIRE 30 นะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 ถึง 2019 นะครับ นี่ก็ติดตั้งแล้วจะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วนะครับผม ของเดิมนะครับ ตัวจอ touch screen เสียนะครับผม touch screen กล้องถอยหลังเดิมก็ไม่ติดด้วยนะครับ อันนี้ติดตั้งจอ Android แล้วนะครับ ก็เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังเดิมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผม แล้วก็นะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งผ่านระบบชุด CAN bus นะครับ ทำให้นะครับเวลา รถเลี้ยวถอยหลังนะครับ ถอยหลังมีพวงมาลัยเลี้ยวครับ นะครับ มันก็จะเปิดเส้นเลี้ยวให้นะครับ เส้นเลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง option นะครับ ที่เพิ่มเสริมขึ้นมานะครับ ในกรณีใส่ ชุด CAN bus นะครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ที่เพิ่มมาคือ เวลาเปิดประตูรถนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็จะโชว์ สีแดงนะครับ ประตูฝั่งที่เปิดอยู่นะครับ ปิด โชว์หมดเลยนะครับ5บานครับผม ประตูหน้า ประตู ฝาท้ายนะครับฝาท้าย ประตูซ้ายแล้วก็ฝาท้ายรถประตูหลังสุดก็โชว์นะครับผม เนี่ยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 10 นิ้วครับ สเปคแรม 4 นะครับผม ครับผม ตัวนี้ก็ดูทีวีได้นะครับทีวีออนไลน์นะครับ Google Map ได้ครับผม นะครับ แล้วก็ Android Auto Apple CarPlay อะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับผม ระบบ control พวงมาลัยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวให้ FM ก็ฟังได้ชัดปกตินะครับ FM นี่ control พวงมาลัย ก็ตัวนี้ให้ชิปเสียงมาดีนะครับทำให้เร่งไม่เยอะนะครับเห็นไหมครับก็เสียงลำโพงเดิมก็ดังลั่นละ อันนี้ลำโพงเดิมนะครับเดิมทั้งคันเลยนะครับเปลี่ยนจอ Android อย่างเดียว เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนแท็กช่องนะครับก็
สวยมาก
ใช้งานได้ปกตินะครับ
หรืออาจจะนำบัตร
ใช้งานได้หมดครับกดโหมดนี่ครับกดโหมด ว่าจะเล่นอะไรนะครับ นี่ครับแล้วก็เลือกเอาครับว่าจะเล่นอะไร ก็เลือกได้ว่าฟังก์ชันเดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันเสริมขึ้นมา ก็ในเรื่องของระบบเปิดปิดประตูนะครับที่จะโชว์ที่หน้าจอเลยในกรณีที่ประตูปิดไม่สนิทนะครับแล้วก็ระบบ เส้นเลี้ยวเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะมีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยเลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับงานติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับก็ทักสอบถามได้ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับ TOYOTA ALPHARD VELFIRE นะครับผม โฉมปี 2015 ถึง 2019 นะครับกับจอ Android 10 นิ้วตรงรุ่นนะครับผม นี่ก็หน้ากากสนิทเรียบร้อยดีครับนะครับ ถ้าใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับร้านเปิดบริการทุกวันนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ